ครับ เราก็รอกันอยู่ ว่าว่าได้หรือเปล่า
เพราะตกมาตั้งแต่สี่โมงเย็นมั้งครับหนักมากเลยนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็น
ใช่ครับนี่ก็ตั้งแต่สี่โมงเย็นก็ยังไม่หยุดเลยฮะ
สองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ
ฮะ
ระบายน้ำดียังไงก็สงสัย
เอ๊ะหรือว่าเราระหว่างที่เรารอเราเอาเกมคู่พัทยาชลบุรีมาดูกันหน่อยดีไหมฮะ
ครับ
ว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างระหว่างที่รอนะฮะ
ครับครับ
ก็ยังเสมอกันอยู่
เดี๋ยวผมเช็คอยู่เสมออยู่หนึ่งหนึ่งนะฮะ
โอ้โหยิงด้วยมีการยิงประตูกันด้วยนะครับ
เอ๊ะเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์หรือเปล่าฮะตัวศูนย์ศูนย์ใช่ไหมฮะขออภัยฮะ
ศูนย์ศูนย์
ก็ถ่ายทอดสดทาง เอ็น บี ที นะครับคู่นั้น อ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะ เราก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะเล่นได้หรือไม่ครับตอนนี้สิบแปดนาทีครับใช่คือก็ไม่มีสโมสรก็ไม่ได้อยากเลื่อนอยู่แล้วฮะ
ด้วย นะครับ ใช่ครับ
ไม่ได้อยากเพราะเลื่อนแล้วมันกระทบเยอะนะครับ
ก็ไม่มีใครอยากเลื่อนนะฮะดูแล้ว
ใช่ฮะ
แต่ฟ้าฝนครับทำอะไรไม่ได้ครับ
ทำอะไรไม่ได้ฮะนี่
ครับใช่ครับ
<laughs> นี่ถือว่าปีนี้บ้านเรายังยังโดนเรื่องพิษการเลื่อนน้อยนะฮะเรื่อง
ใช่ใช่
ครับ
ฝนยังโดนน้อยนะฮะ
ใช่
นี่เพิ่งจะเพิ่งจะเห็นเห็นกันนั่นเอง
ก็ยังมีหลายคนเคยพูดถึงนะฮะถ้าจะพูดถึงประเด็นนี้ก็คือว่าเราจะหลีกหนีหน้าฝนหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่นี่น่าสนใจ
นะครับในการเตะไทยพรีเมียร์ลีกแต่ว่าแหมมันก็ถ้าพูดกันก็เรื่องยาวอีกเรื่องนี้
ก็เรื่องยาวฮะถ้าจะหนีหน้าคือคือหนีหน้าฝนเนี่ยก็พอจะหนีได้แต่หนีแล้วเนี่ยเราเราเตะตรงตามฟีฟ่าเดทไหม
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ลานจัดการของเรามันได้ไหม
มันหลายอย่างครับยุ่งไปใหญ่เลยครับ
ครับ
ฮะ
พันกันไปใหญ่เลย
คือถ้าถ้าเราเตะได้และจบได้ดีก็โอเคก็ถือว่าแหมก็หนีได้ก็โอเคเหมือนกัน
ใช่
มาพักเล็กช่วงนี้